สวัสดี สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ในช่องบ่าวหนองตุ Channel ครับ วันนี้ก็มาถ่ายเอาครับ ให้อาหารปลาครับ โอ้ย สุดยอดเลยครับ นี่ครับ ขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมาแล้วครับ นี่หลายพันธุ์ปลาครับ ทั้งปลานิลครับ ปลาบึก รวมอยู่ในสระนี่นะครับเนาะ บรรยากาศครับผม นี่ครับ มาขอถ่ายทำนำเพิ่นนะครับ สุดยอดเลยเนาะครับ นี่ครับ ปลาก็ขึ้นมาครับ ว่าแม่นฝนตก กำลังจะตก แต่ว่ามันก็นี่ครับ เพราะว่ามันก็ขึ้นกินอาหารคือเก่าครับ นี่ครับ ฟาดเหี่ยลงไป อาหารลงไปครับ เบิ่ม โอ้ โอ้ เพิ่นกินอยู่ไกลๆ พุ้นเนาะ อยู่ไกลเพิ่นบ่ค่อยกินปานใดเนาะ เพิ่นเมื่อย เอาปลาบึกขึ้นมาบ่ปลาโส โอ้ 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 อยู่ไกลเพิ่นบ่ค่อยขึ้นเนาะ เพิ่นสิต้องขึ้นแบบว่าอยู่ไกลๆ จักหน่อย โอ้ย ปลา ว้าว ว้าย อลังการเลยเด้อ เบิ่ง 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 เบิ่ง
คันบ่นั่น แห้งดิ คันบ่ขึ้นอันหอดมันหันอันไปขาย เพราะว่ามันอังแหม
โอ้ มันหลายเนาะ ปลาหลายเกินบ่อเนาะ
มันหลายเลย
มันคือบ่อจะแตกพุ้นนี่ มึงพุ้นน่ะ เห็นบ่ คือกันกับบ่อจะแตกเลย แม่งถล่มทลาย แม่งขึ้นมาเอา แม่ง แม่ตัวคักแต่
เห็นบ่ในหั้น
โอ้ เห็น เห็น ชัด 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 นี่เหรอเบิ่ง นี่ แฮงว่าอาหารยิ่งขึ้นมาหลายเนาะ อันนี้ก็มาร่วมด้วยช่วยกันครับ นี่ครับ ไอ้เยลลี่กับไอ้ดำครับ นี่ครับ นี่ครับ โอ้ โอ้ กระถ่ายไปนี่เนาะ นี่เห็นบ่พุ่นน่ะ เห็นบ่ โอ้ คือคัก
ขอนไม้นี่มันสิมีเต่าขึ้นมากลางคืนว่าซั่น เต่าสิขึ้นมาทีละสี่ห้าตัวขึ้นกัน
นี่ครับ
ข้อยเอาไปแม่ตัว 8 โลแม่ เอ้ย 6 โลแม่ เอาไปไว้วัดแม่
โอ้ ดีแล้วบ่ไปเจอพราน
บ่แม่น คันนั้น คันแม่นนั่น คันแม่น มันสิไต่ไปนั่นจังซี่ ย้านเขาอันนั้นนี่ อีเยลลี่ อีคุกกี้ มึงอย่า
ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้นำเด้อครับ ช่องบ่าวหนองตุนี่แหละครับ ขอจบคลิปไว้แค่เพียงเท่านี้นะครับเนาะ พบกันคลิปหน้า EP ใหม่ครับ สวัสดีครับ